ความเสียสละ ความเสียสละหมายถึง คุณธรรมชั้นพื้นฐานสำคัญอย่างหนึ่งในสังคม บุคคลผู้มีน้ำใจเสียสละ มีจิตใจโอบอ้อมอารี เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่และเสียผลประโยชน์ส่วนตนเพื่อผู้อื่น
ผมขอฝากเด็กคนนี้เป็นพิเศษนะครับคุณสุ
ค่ะผอ.
พ่อแม่ก็มาเลิกกัน ไม่รู้เวรกรรมอะไร ฝากด้วยนะคะครู เชาสวัสดีครูสิ เชา
งั้นเดี๋ยวหนูขอพาเชาเข้าไปในห้องเรียนนะคะ
เชิญครับ
เชาไปเรียนกันนะ
วันนี้เรามีเพื่อนใหม่มาแนะนำนะ เพื่อนของเราชื่ออะไรครับ
เฮ้ย ไม่รู้จักชื่อตัวเองว่ะสงสัยจะติ๊งตองว่ะ
สุเมธเบาๆหน่อย เพื่อนของเราชื่อเชานะ งั้นเชามานั่งตรงนี้ละกัน ทุกคนเปิดหนังสือจ้ะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องสี่เหลี่ยมนะ เรียกว่า เห็นครูแล้วใช่ไหมเชา เราเจอกันแล้วนะ ดูนะ รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า
คุณภาพการศึกษามันรวมถึงกระบวนการพัฒนาครู ตั้งแต่ประถมเลยนะ
เชา เชา เชาหยุด เชา เชาหยุดลูก เชา เชาเดี๋ยวหยุด เชา อุ๊ย เชา
ครูกลับมาแล้ว
ครูกลับมาแล้วจ้ะ แรม 13 ค่ำเดือนยี่เป็นการนับวันแบบไหนคะ แล้ว 14 มกราคม 2542 เป็นการนับวันแบบ
พฤหัส เอ้ย ติ๊งตองอ่ะ
สุเมธ ต่อไปเปิดหน้า 115 ค่ะ
ติงตอง ติงตอง ติงตอง
ผอ.ไม่ดูแลเด็กปล่อยให้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ได้ยังไงล่ะฮะ
ใจเย็นๆสิครับ
เด็กผิดปกติอย่างเงี้ยจะให้อยู่กับเด็กปกติได้ยังไง
ต้องไล่ออก ยังไงก็ต้องเอาออก เด็กมีพฤติกรรมก้าวร้าวจะให้เรียนด้วยกันได้ไงคะผอ.เรียนไปก็ไม่มีประโยชน์ เด็กปัญญาอ่อนอย่างเงี้ย
ชาวไม่ใช่เด็กปัญญาอ่อนนะคะ ตอบครูชาว 14 กันยา 2542 เป็นวันอะไร
อังคาร
22 ตุลา 2542 เป็นวันอะไร
ศุกร์
8 ธันวา 2542 เป็นวันอะไร
พุธ
17 มกราคม 2543 เป็นวันอะไร
จันทร์
แบบนี้เหรอคะ ที่เขาเรียกว่าปัญญาอ่อน
ให้ผมได้เรียนต่อ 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 ให้ผมได้เรียนต่อ
งานของครูเป็นงานพิเศษ ผิดแปลกกว่างานอื่นๆ กล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญ ก็คือว่า ครูจะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ ความร่ำรวย หรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ ผลได้ส่วนสำคัญจะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูแท้ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานแก่ครูอาวุโส 9 ตุลาคม พุทธศักราช 2516
ละครเรื่องนี้แสดงให้เห็นว่าความทุ่มเทในการสอนและดูแลเด็กนักเรียนคนหนึ่งด้วยความตั้งใจและความเชื่อมั่นว่าเขาจะสามารถเรียนรู้และใช้ชีวิตได้เหมือนกับเด็กปกติทั่วไป จนสุดความตั้งใจของครูก็สำเร็จ ทำให้เด็กชายเชาในอดีตกลายเป็นครูเชาในปัจจุบัน แสดงให้เห็นว่าการสอนบางครั้งก็อาจไม่ได้สอนกันด้วยตำรา แต่สอนกันด้วยหัวใจ